อะขอทานยังไงก็มีศักดิ์ศรีกว่ากว่ากะหรี่นะฉันไม่เอานะเป็นกะหรี่นะฉันขอขอทานดีกว่า
เกิดมามีมือมีขา มีแขนมีขา มันก็ใช้ให้มันคุ้มสิ ไม่ใช่ว่าแกล้งพิการเราไปนั่งขอทาน หัดทำงานทำการบ้าง สอนลูกสอนหลานให้ทำงานทำการ ลุกขึ้นมา ไม่ใช่ว่าปลูกฝังวัฒนธรรมกลายเป็นวัฒนธรรมเขมรไปแล้วการขอทานเนี่ย เอาสมองไปคิดใหม่นะ สอนแม่สอนพ่อมึงด้วย ที่มึงเอาตังไปทำหน้าใหม่มาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพ่อแม่มึงหรอกที่มาขอทานอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ขายของก็ยังดี ขอทานไปนั่งขอเนี่ย ขอตังค์หน่อย มึงขายของก็ยังดี เอา มึงเอาเอาของไปแลก เอาเงินมาขายนู่นขายนี่จิบเล็กผสมน้อย ก็เอาไปสิมึงจะไปนั่งขอทานทำไมมีบ้า มึงมีมีตีน จะไปขอทานให้มันเสียศักดิ์ศรีทำไม มึง มึงคิดนะ กูเอาของไปขาย แต่มึงไปนั่งขอทาน มึงเอาไส้ติ่งคิดเหรอว่าขอทานมีศักดิ์ศรีกว่าการขายของ มึงบ้าหรือเปล่า ไปนั่งกินข้าว อยู่ร้านอาหาร กูกินไปคำหนึ่งเอามีเด็กมาขอทาน ก็ต้องให้ ให้คนหนึ่งสักพักมาอีกแล้ว สักพักมา ทีนี้มาเป็นฝูง กูจะได้จ่ายค่าข้าวไหมเนี่ยกูต้องให้ตังค์ขอทานก่อนเนี่ย ทั้งๆที่มีมือมีตีนอ่ะ มึงก็สอนให้ลูกไปนั่งขายของสิ เออ มึงถือยาคูไปโหลนึงแบบที่คนไทยเขาทำกันอ่ะ เอาถือยาคูไปโหลนึงไปขายให้เขาก็ได้ ไม่ใช่พี่คะขอตังค์หน่อยหิวข้าวจังเลย แล้วก็แสดงเก่งด้วยนะ มันแสดงเก่งด้วยนะ มาทำรูปท้องหิวข้าวไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน มานั่งดูปากเรา เนี่ยนี่คือหนึ่งละ มึงคิดยังไงกับเรื่องนี้ ถ้ามึงคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่มึงจะสอนลูกสอนหลานแบบนี้ก็แล้วแต่มึงเลยค่ะ อีเขมร กูมีสองมือ กูมีสองขา แถมกูมีหอยที่ยังใช้การได้ดี เรื่องอะไรกูจะไปให้เขาซี่ฟรีๆหรือคุยที่ฟรีๆอะไรบ้า บ้าหรือเปล่า เกิดมามีหอยทั้งทีก็ต้องใช้ให้มันคุ้มสิ มึงก็เหมือนกันเกิดมามีมือมีขา มีแขนมีขา มึงก็ใช้ให้มันคุ้มสิ ไม่ใช่ว่าแกล้งพิการเราไปนั่งขอทาน จะบอกว่าหอยไทยน่ะมีชื่อเสียงเรียงนามไปทั่วโลกเพราะว่าเป็นที่ต้องการมาก หอยดี หอยสด หอยใหม่ หอยมีคุณค่า หอยมีราคา มึงจำเอาไว้